Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ถูกใจไหม
ถูกใจเวอร์
โอเคแม่ดาวให้ห้าร้อยที่เหลือผ่อนสิบเดือนนะลูก
เอาฉันออกไป จากความสัมพันธ์นี้สัก
หน้าฟิลทำไมน่าสงสารจัง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอาอะไร
เอาวันนี้นะก็เป็นวันเกิดของพี่ฟิล์มนี่เลยตอนนี้นะก็พาพี่ฟิล์มมาทานข้าวนะครับ พี่ฟิล์มบอกว่าวันเกิดอยากมาทานร้านแหลมเจริญซีฟู้ดนะครับ
ต้มอ่ะแม่เลือกได้ไหมหนูไม่รู้จะกินอะไร
เหมือนจะหิว <laughs> ไม่มาถึงสั่งใหญ่เลย
ก็วันนี้ใครไปโรงเรียนล่ะคะ
เฮาไปเฮาค่ะทุกคน สิบเก้า มกรานี้วันอาทิตย์นี้มาได้นะคะ
มีอะไรคะ
มี open house ง่ายของหนูเป็นสายการเรียนใหม่มาดูได้นี่นี่ตรงนี้
เอาต้มยำปวดแตกลูก
โอเคครับผมวันนี้นะก็เป็นวันเกิดของพี่ฟิล์มนะครับ แล้วก็พาพี่ฟิล์มมาทานข้าวแม่แล้วเดี๋ยว แวะไปเอามือถือพี่ฟิล์มด้วยนะครับพี่ฟิล์มอายุเท่าไหร่ละยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบ
สาม
สาม
สามแก่มากอ่ะ
อุ้ย
สิบหกเอง
แก่
เฮ้ย
วิ <laughs> โอ้ยทำไมดูแก่ขนาดนี้
หมายถึงฟิลเหรอ
เฮ้ย
ไม่ได้พูด
อ่ะแล้ววันนี้น้องฟิล์มมีอะไรพี่ฟิล์ม
เขาลง story บอกอยากได้เสื้อ เสื้อร้านเจเดมิ
ไม่ได้ลงว่าอยากได้
เขาลงแบบ
แค่แชร์ไว้เพราะว่าเสื้อมันสวย
อ๋อให้ฟิลเห็น
อืม
ไม่คะรีพายเสนอมาเอง
คือปิดอาจจะปิดอาจจะปิด story ทุกคนแล้วเหลือหนูไว้คนเดียว ให้หนูดู
ละ
เป็นไปได้เป็นไปได้
เรียบร้อยเหรอ
ใช่
จัดการให้หรือยัง
ยังเลย เดี๋ยวค่อยลงไปดู
ยังไม่ได้จ่ายตังค์
อ๋อ
ไม่มีตังค์ให้จ่าย
โอเค แล้วแม่มีอะไรพี่ฟิล์มวันนี้
เดี๋ยวติดฟิล์มโทรศัพท์ให้
แม่
หนูไปกด Shopee ติดเองได้หกสิบเก้าบาท
โอ้โห
เออแม่ติดของแท้ให้เลย
ซื้อของพ่อ
หนูก็แท้
ของพ่อให้ไอโฟนไงเออ
เอ้ย อันนี้ก็ของแท้แต่แตกไปแล้ว
นี่นะคะ
แตกนิดหน่อย
อืม มาแล้วนะครับ ตอนนี้นะ อันนี้ปลาอะไรแม่
ปลากระพงสามรส
ปลาซาบะ
ว้าว อันนี้ที่เด็ดของที่นี่เลยก็ว่าได้นะครับเมนูนี้อร่อยแน่นอนเนี่ย
เอาใครจะเปิด ฟิวเปิด
เอาวันเกิดไม่ตักให้พี่เขาหน่อยเหรอ
ก็เดี๋ยวจะตักโหพ่อเนี่ย ถ้าแบบพ่อไม่พูดใช่ไหมว่าจะมี moment อ่ะ
จริงดิ
เพราะต้องใจเย็นนิดนึง
อืม
เหรอตักให้พ่อนะ
เอามาตัดออกตัดออก ตัดออก
ตักตักให้พ่อนะ โอ้ย
โอ้ชิ้นใหญ่มาก
ป้อนไหมป้อนด้วยไหม
อุ้ยอ้าปากเร็ว
มีแต่พริกทั้งนั้นเลยฟิว
พอพอแล้ว
โอ้โหโคตรซึ้งเลยอ่ะฟิว
เพราะของเองตัดพริกตัดพริกออก
อืม
อืม
นี่นี่ดูของตัวเอง
โอ้โห ใหญ่กว่าของเขาอีก
เฮ้ย
ตัดพริกออกด้วยนะของตัวเองอ่ะ
แล้วก็เหลืออะไรนะแม่อีกอย่างหนึ่ง อ่ะมาอีกแล้วอีกหนึ่งเมนู โอ้โห มีที่วางไหมเนี่ย ครับ อ่ามาเอาปลาไปแม่ อืมฟิว ว้าวเลยอ่ะ อ่ะมา งั้นเดี๋ยวพวกเราขอตัวทานข้าวกันก่อนนะแม่นะ
Happy birthday
Day to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you รอบเดียวพอ
เออ
<laughs> เขิน เนี่ยเวลาทำอะไรนะเตรียมกันหน่อยนะ
เข้าห้องน้ำเลยเหรอ
อืมเขาเตรียมกันหมดแล้วมีแต่พ่อนะ
ก็พ่อไม่รู้เรื่อง
ไม่ไม่ ไม่ก็ให้เขาอ่านแล้วนะ
หันมา
พ่อมองเห็นเหรอ สายตาพ่อยาว เดี๋ยวให้พ่ออ่านเลยเหรอพ่อมองไม่เห็นนะสายตาพ่อยาวเออ
บอกว่าฟิลไปซื้อเค้ก
อืม แล้วยังไงพ่อก็นึกว่าเออไปซื้อเค้กก็เอาไว้เป่าที่บ้านหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหวันนี้ทานข้าวเสร็จเป่าเค้กเลย ก็ถือว่าดีนะแม่ได้ทานในนี้เลยนะ เดี๋ยวนี้เป่าเค้กเริ่มเบาลงเบาลงทุกวันแล้วนะ เย
โอ้โหหนูอุตส่าห์สับตีนแตกลงไปข้างล่างเลยนะ
้ ลา
ใช่
อ๋อมันไกล
เออชั้นหนึ่งมาชั้นสี่จากนู่นมานี่
หนูบอกไปไหนนะ
ไม่มันอยู่ใต้ดิน
ไปเข้าห้องน้ำ
โอ้โห น้องๆบอกเฮ้ยทำไมปีนี้ตะกุกตะกักตะงกตะงิกก็ไม่ได้เตรียมกันเลยเนี่ย
ตรงไหน
เออ
ตรงไหนก็ได้
ไอเราก็ไม่รู้
ตรงแม่เชอรี่อะ
แม่ก็ส่งอะไรมาบอกว่าอะไรนะฟิลไปซื้อเค้กพ่อก็เออฟิลไปซื้อเค้ก แล้วก็ไม่ได้บอกว่าเดี๋ยวมาเซอร์ไพรส์เออพ่อก็เออแล้วอยู่ๆนี่เขาก็ไปเข้าห้องน้ำ
กระเป๋าตรงนี้
อืม
แล้วอยู่ๆก็บอกเก็บโต๊ะก็งง
ก็เก็บโต๊ะไง
สรุปพี่ฟิล์มไม่โดนหลอกพ่อโดนหลอกอยู่คนเดียว
โดนต้มจนเปื่อยคนนั้นคือตากล้อง
เอออะไรก่อนนี่เลยนะครบยี่สิบสามปีแล้วนะครับ
เอ๊ะเอาช้อนไหม ใช่
ก็อย่างที่บอกนะแม่เดี๋ยวนี้วันเกิดเราไม่ได้แบบเฮ้ย
เอาตัดให้หมดทุกคนลูก
มาเซอร์ไพรส์ ไม่ได้มาเซอร์ไพรส์ของคงของขวัญอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็
สบายเคย
เออเขาอยากได้อะไรก็ถามแล้วก็
ซื้อ
ซื้อถ้าซื้อได้นะเออก็ซื้อให้อะไรอย่างนี้นะครับมันก็สะดวกสบายดีนะ
อยาก
เออว่าเดือนหน้าวันเกิดพ่อนี่ห้าหมื่นนะ
โอ้ย
หารสามได้อยู่
แม่เงียบกริบเลย
ได้ ก็เดี๋ยวหนูกับน้องคนละหมื่นห้าแม่สองหมื่น
นี่นี่ดูอะไรนี่ เดี๋ยวให้ดูเขาไม่พูดแล้วเขาก้มหน้าก้มตาเลยไม่ได้ยินด้วย อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวขอตัวทานเค้กก่อนนะทุกคนอ่าโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ทานข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสถานีต่อไปนั่นก็คือกลับบ้าน
ไป
อ้าย
เค้กเราก็เป่าเรานะมันคือจบแล้วนะ
ใช่ ใช่จบงานแล้ว
คลิปค่ะ ออกความคิดเห็นได้ไหมคะเนี่ย
ได้ว่ามา
ของขวัญหนูอยู่ไหนตรงๆอ่ะไหนบอกว่าอยากได้อะไรก็แค่บอกนี่ไง
อ่าไป
ไปหาเอาข้างหน้า
เออ
ก็ต้องหาเอาข้างหน้าเพราะว่า
อ่าไปเดี๋ยวไป
ร้านอยู่ข้างล่าง
เอาโทรศัพท์ให้พี่ฟิล์มกันนะครับอุตส่าห์จองให้อย่างดีตั้งห้าร้อย
โอ้
ตอนแรกบอกว่าจะจองสามพันน้องพนักงานบอกว่าห้าร้อยก็พอค่ะอืม
มา แหมงั้นเดี๋ยวดูช่วยออกก็ได้ค่านั้นนะค่าจองอ่ะ
เอาโอนกลับมา
เออ
เก็บทุกดอกเลยอ่ะ
แม่ทวงว่ะเดี๋ยวนี้แม่
เออเหมือนเจ๊ขึ้นทุกวันแล้วเจ๊เดือนเจ๊เดือนเนี่ย
อ่ะไป
ไปค่ะทุกคนลงไปข้างล่างกันชั้นสอง
โอ้โหมุ่งมุ่งมุ่งเลยอ่ะ
ไม่มุ่งค่ะแต่คาดหวัง อุ้ยแต่ว่าชั้นสองถ้าลงตรงนี้ฟิลบอกว่าฟิลจะแวะอะไรนะร้านกล่องสุ่มถ้าฟิลจะเอาฟิล์มต้องได้ด้วย
เอ้า
อันนั้นน่าอยากได้ไอ้กล่องสุ่ม
ท็อปทอยซาริโอ
อยากได้ซาริโอที่มันเป็นคอใหม่เวอร์เวอร์สามเป็นกระต่าย
อันนี้งานวันเกิดหรืองาน
อืม
งานวันเด็ก
งานกองจุ่ม
เออ
งานย้อนอันนี้ช่วงนี้อยู่ในช่วงย้อนวันเด็ก
อะไร
อ้าวก็ถ้าเราอยู่สี่คนนี่
ก็จะเป็นเด็ก
เกี่ยวเหรอ ไม่รู้อะไรไปเรื่อยแต่ว่าหลักๆคือหาเรื่องซื้อกล่องสุ่มเพราะฟิล์มก็ไม่ได้สุ่มนานแล้วออกจากวงการไปพักหนึ่งเพราะว่าซื้อไม่ทัน
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว หนูอยากได้อยากแกะ
เออ
เพราะว่ากลับบ้านไปคืองงมากฟิลเก็บบีบีทีเยอะมาก
เยอะเกิน
เออ
นี่เวลาพูดถึงเรื่องจ่ายตังค์แม่เขาจะเดินช้าทันทีเลย
รับฟังแต่ไม่แต่ไม่ตัดสิน
ตัดสิน We listen we don't judge
เรา เราไม่อยู่ในกล้องเลย
หลาโอ้เดินหนีเลย
ก็ซื้อกระเป๋าให้แล้วนี่ไงตังค์ไม่เยอะขึ้นเลยเหรอ
ไม่
กระเป๋ามันใบเล็กบอกดิ ไม่พอ
เอ้า เขาให้ไว้เก็บบัตรอะไรเงี้ยไว้รูดรูดรูดไม่ได้
โอ้โห
We listen we don't judge
ให้เก็บ แบงค์
โอ้โหฟิล์มมุ่งอ่ะ
เนี่ยแล้วฟิล์มเพิ่งพูดว่าเบบี้ทีเต็มบ้านแล้วก็แบบอืมก็รู้ว่าเต็มบ้านแต่ก็จะเอา
อืม เหรออ่ะไปเดี๋ยวเข้าไปดูกัน
ดูดิ แน่แน่มาก
โอ้โห
วันนั้นเราไม่เห็น
เพิ่งมาแม่
ใช่คนไทยเพิ่งทยอยเอาเข้า
โอ้ยเอาเลย
ใจเย็นดิเดี๋ยวค่อยมารีวิวร้านเต็มเลย
สี่ร้อยยี่สิบ
แล้วเมื่อกี้พูดว่าอะไรจะเอาอะไรตอนแรกอะซาริโอไหนอะ
อืม ไม่รู้เขาเดี๋ยวไปดูก่อนป่ะ เฮ้ยโกโกวาก็มี
นี่ นี่คืออันนี้
นี่อะไรคะ
แต่ว่าพี่ว่าคอนี้น่ารักทุกตัว
ใช่คนนี้น่ารักมาก
แต่ว่าที่อยากได้คือ น่ารักทุกตัวแต่
แต่จะได้สีเหลือง
ใช่เหรอ
อืม
อืม นี่เดี๋ยวไปดูของขวัญให้พี่ฟิล์มก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมารีวิวรวม เออดูดูทำหน้าดูทำหน้าเสร็จโจรเสร็จโจร
เอ้ยหนูต้องกลับไปทำงานต่อไม่มีเวลาแล้ว
อุ๊ย
อุ้ย
เอ้ย เปิดออกไปข้างล่างเลยอะ
เดี๋ยวเราก็ต้องเดินย้อน
ไม่งั้นเราอะตัดตรงนี้ไปแล้วก็เปิดคลิปให้ฟิล
ไม่รถเราจอดชั้นสี่ชั้นสามเลย
เออ
เราไม่ต้องทำหน้าเหมือนกับกระต่ายแล้ว
ไม่เห็นเหมือนกระต่ายเหมือนอะไรเลย
มันมันลมบ้าหมู
นี่แหละเขาเรียกว่าวิธีหลอกเด็กให้ออกมาจาก
เอ้ยแต่ว่าซาริโอเยอะมาก
safe zone ของของเล่นเนี่ย เออ
ไม่นี่ขนาดสิบหกเลยต้องหลอกอีกเหรอฮะ
กระจกเมื่อกี้อ่ะฟิลที่เคยพูดคลิปก่อนหน้านี้นะ
ใช่ที่หนูพูดแล้วพูดอีกว่าเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีของใหม่มาเดี๋ยวมันจะมีกระจกอย่างนี้
และเห็นยังเบบี้ทีตรุษจีนอะ
ไม่อ๋อหนูเห็นนานแล้วเห็นตั้งแต่ปีก่อนละ
อ้าว มาอีกแล้วเหรอ
ใช่
ใช่
อ่าไปถึงแล้วนะครับ
แต่ว่ายังไม่เคยมีโอกาสแบบมาดูข้อมูลสิบหกขนาดนั้นเพราะว่า
อืม
ตอนแรกกะจะซื้อเองแต่ว่าไม่มีตังค์ไงจนแบบอืมวันเกิดพอดีอุ้ย
มีใบจองด้วยเหรอ
ห้าร้อยเขา
ไปเดี๋ยวเข้าไปดูกัน
ไปค่ะ ก็เดี๋ยวจะแกะเช็คเครื่องที่นี่แต่ว่าเดี๋ยวฟิล์มอาจจะไปโหลดข้อมูลเองเพราะว่าค่อนข้างที่จะเยอะ รูปกับวิดีโอรวมกันแล้วประมาณหมื่นสาม
อืม
<laughs> ยังไม่รวมแบบว่าแบบร่างงานใน CapCut หรืออะไรอีก เยอะแยะไปหมด
พี่ฟิล์มอยากได้เคสเปล่า
คือเมื่อกี้เดินไปดูแต่ว่ามันก็เป็นเหมือนที่เราแบบออกไปดูข้างนอกได้พวกแบบ Apple Sheep เนี้ย
อื ม
Apple Sheep ก็คือแบบที่ฟิล์มเห็นมี Easter Bunny สีชมพู
อืม
เนี่ยพวกแบบอย่างนี้
น่ารักดีนะ
ใช่ฟิล์มตอนแรกอ่ะมันอยู่ในตะกร้าแอปส้มฟิล์มละ นี่ โอเป็นโฮโลแกรมเลยพ่อสียังสดสดเกิน
น่ารักดี
ใช่แต่ว่า อุ้ยมีวินนี่เดอะพูด้วย
สิบหกเหรอ
ใช่ใช่ ของบูบ็อกไง บูบ็อกก็เลยก็ซิมเหมือนกันอุ้ย
เอาไง
แต่ว่าเขาก็จะให้อันเนี้ยมีกิฟต็อกข้างหลัง
อือฮึ
อันนี้ได้เป็นสายคล้อง อันนี้สายคล้อง
อ่ามา
เป็นไอโฟน สิบหก สีขาวความจุ สองห้าหก นะคะ
อืม นี่เหรอ นี่เหรอ
เดี๋ยวลูกค้าเช็คดูรอยบุบรอยแตกเครื่องก่อนนะคะ
ว้าวเลยอ่ะพี่ฟิล์ม
ไม่กล้าจับแรงกลัวน้องเป็นรอยอุ้ยแต่มันบางลงเยอะเลยอะ
ถูกใจไหม
ถูกใจเวอร์
โอเคแม่ดาวให้ห้าร้อยที่เหลือผ่อนสิบเดือนนะลูก
แม่เอาไปใช้แม่เดี๋ยวหนูใช้สิบสาม
<laughs>
เฮ้ย
ถูกใจไหม
ถูกใจออกเพิ่งสังเกตว่าด้านข้างเขาเป็นแบบด้านแหละเพราะว่าสิบสี่มันเป็นรอยนิ้วมือไง
ใช่ค่ะ
อือหือ
มันเงาเงา อุ้ยที่นี่มันมีฟิล์มแบบไหนบ้างคะ
มีกระจกใสกระจก private กระจกด้านค่ะ มีสามแบบให้เลือก
ใสหรือ private ดี
กระจกนิรภัยมีไหมฮะ
เผื่อแมวเหยียบแตกอะไรเงี้ยอืมแมวแรงเยอะ
โอ้โห เดี๋ยวพี่ฟิล์มไปย้ายเองใช่ไหม
ใช่มันย้ายเหมือนปกติเลย
เหมือนเดิมเลยค่ะเครื่องต่อเครื่อง
อืมอืมอืม อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ฟิล์มก็ตรวจเครื่องกันแม่โอเค
ก็ได้ของพี่
อ่ะ มาโอเคทุกคนตอนนี้พี่ฟิล์มก็รับตัวเครื่องมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลย แล้วฟิลอ่ะซื้ออะไรพี่ฟิล์มนี่อย่าบอกไปตาตั้งกลับมานี่ไปซื้อมาแล้วนะ
ยัง
<laughs> เดี๋ยวนี้รหัสลับเขาคืออะไรหรือว่าเข้าห้องน้ำ <laughs> อ่ะไปเดี๋ยวพี่ฟิล์มบอกว่าเดี๋ยวจะไปติดฟิล์มใช่ไหม
ใช่ใช่ร้านอยู่ฝั่งนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราถ้าเราลงไปร้านพี่เป้ก็คือ ลงนี่ได้เลยเหมือนกันไง
อืมร้านพี่เป้เหรอ
เออ ค่ะก็ฟิวบอก
มีมีอะไรกับพี่เป้หรือเปล่าเนี่ยวันเนี้ย
ไม่รู้ไม่มี
ไม่มีเหรอ
อ๋อแล้วเมื่อกี้แม่ก็พูดอ่ะ
เออความลับเยอะวันนี้อะไรก่อน
วันนี้มีสองรหัสเข้าน้ำร้านพี่เป้
เออ
อะไร
อ่ะไปเดี๋ยวพี่ฟิล์มหมอไปติดฟิล์มมันก่อนนะครับอ่ะไปเดี๋ยวตามดูกันครับ
ใช่
<laughs> อ่าโอเคทุกคนตอนนี้พี่ฟิล์มก็เตรียมตัวติดฟิล์มแล้วใช่ไหม
ติดฟิล์ม ใช่แล้วก็นี่เคสที่เราพกมา
โอ้โหพกเคสมาจากบ้านเลยบ้าผมเนี่ยมือถือยังไม่ได้เลยพกเคสมาละ
เอาซื้อว่าถูก
อุ้ยแกะด้วยเนี่ยขอดูของอะไรยังไง
นี่ไง ของในไอจี
อือหือ
เออเขามีร้านอะไรเงี้ยแล้วฟิล์มอ่ะตอนสิบสี่ก็คือใส่ตัวเนี้ยแหละแต่คนละแบบ
อ่าฮะ
อันนี้จะเป็นแบบทึบของฟิล์มที่ใส่มันเป็นแบบใสเดี๋ยวโชว์กันคือชอบเคสร้านนี้มากทุกคนนี่ไง
อ๋อเรียบๆใช่ไหม
ใช
โอ้สั่ง่ให้แม่มั่ง
สองร้อยเองแม่ไปซื้ออะไรโอเบ
เออ
เอาก็สั่งให้หน่อย
เออ
เดี๋ยวแปะตะกร้าให้เห็นชอบกดสั่ง
<laughs>
จริง บางทีส่งลิงก์มาฟิล์มไม่ได้รีวิวนะ ไปปักให้หน่อยเดี๋ยวจะกด
นี่
เอาไหมล่ะเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ค่าคอมสิบเก้าบาท
เอาไหมล่ะ
เออ เกือบได้ชานมแล้ว
เฮ้ยชานมมีแก้วสิบเก้านะ
อืม
เออ
นั่นแหละอ่ะตอนนี้กำลังติดฟิล์มอยู่นะครับ
หานี่หาอะไรนะหา
หาสลิป
ที่โอนให้เขา
เอ้า
นี่ มีด้วย ให้วันที่สิบสี่ธันวา
คือ ให้ไปเท่าไหร่ฮะ
สองพันสามนี่ของขวัญวันเกิด
ให้พี่ฟิล์มเหรอ
ใช่
ดูวันด้วยไม่ใช่วันนี้ไม่นับ
โอ้ย
ให้ล่วงหน้าเป็นเดือนเลยเหรอ
นี่ไง
เออ
ปีหน้าอายุเท่าไหร่ยี่สิบสาม
อืม
แล้วหนูก็บอกว่า นี่ นี่ นี่
ให้แล้วจบกัน
ให้แล้วจบแล้ว พอละ
จริงดิ
หวานหมู
เกือบพลาด
เงินยิ่งไม่มีอยู่
ดีนะคิดออกเว้ยพอแล้ว
อ๋อแปลว่าตอนนั้นรวยเลยกะโอนไว้ก่อน
ใช่เออใช่เพราะเดี๋ยวมันจะไม่มีตังค์แบบตอนนี้ไง
จ่าย
เรียกว่าวางแผน
อ๋อสรุปนี่คือของขวัญ
ล่วงหน้า
ล่วงหน้า
ไม่มีละ
ใช่ก็ให้ไปแล้ว
ตามอายุเออ
ขวัญล่วงหน้า
โอเค ฟิล์มบอกเศร้าจัง
และไอ้สองพันสามคือใช้ไปหมดแล้วด้วยนะประเด็น ไม่ได้เก็บมาใช้วันเกิดอะ
อ๋อเขารีบให้ตอนนี้วันนี้เขามีตังค์
ใช่
แล้ววันนี้อ่ะ
เขาเรียกว่าวางแผนอนาคตไง
โอเค
วางไว้เป็นเดือนถือว่า
มี
เป้าหมายนี้สำเร็จ แต่ก็เสร็จแล้วทุกคนเหลือติดด้านหลัง
อือฮึ
ติดด้านหลังเสร็จใส่เคสเดี๋ยวฟิล์มจะไปหาตุ้งติ้งมาห้อยข้างๆ เป๊ะเวอร์
โอ้โหกล้องเป็นไงเมื่อกี้
อุ้ยแต่เมื่อกี้เทียบให้พ่อดูคือสิบสี่อ่ะมันจะเหลืองนวลแต่อันนี้มันขาวนวล
อือฮึ
เออ ก็ต้องไปลองใช้แบบชีวิตประจำวันเพราะว่าฟิล์มใช้โทรศัพท์ทำงานแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าทำงานตอกตอกบ่อย
อือฮึหุยแม่จ่ายให้เลยเหรอ
อุ้ยเอาของหนูเปลี่ยนด้วยค่ะ
โอ้โหแม่อะไรก่อน โอ้โหนี่อันนี้แม่ให้วันเกิดเลยนะเออแม่เลี้ยงข้าว
แต่ว่าเออเลี้ยงข้าวเค้กค่ามาจำโทรศัพท์อร่อย
อ่า
ค่าฟิล์มแค่นั้น
เออนั่นแหละ
ลองไปนำดับดูว่ากี่บาท
ได้ไม่เป็นไรหรอก ก็ให้นั่นแหละ เออเป็นของขวัญวันเกิดอะนะ โอเค
จ้า
สรุป
เออแอบหุบยิ้มแบบยิ้มไม่ไหวอะมันฝืน ดูดิปากคว่ำเลยอะ
จริงเหรอแม่
ดูดินะ
แล้วฟิลฟิลตีเนียนเลยนะหาสลิปเจออะจริงดิ
พอละ
จริงด้วยตรงนี้
จบละ
จบละ
จริงด้วย
ไม่ไปแล้วร้านพี่ปูไม่กลับเลย
ไม่แวะสักหน่อย
ไม่แวะแล้ว
อ๋อคือจะแวะจากกล่องสุ่มแล้วที่พอจ่ายใช่
โอ้โหเฮ้ยแต่โทรศัพท์มันเป็นสิ่งที่ต้องใช้ไงแม่เนาะเอาไปแล้วก็ใช้งานมันก็โอเคอยู่นะ
นั่นแหละค่ะ ได้แล้ว
อ่ะโอเคตอนนี้เสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่เงาแวบอันนี้พี่ที่ศูนย์เขาปิดหน้าจอไว้แบบปิดเครื่องไว้ก็เลยอาจจะไม่เห็น
อืม
แล้วเราจะเปลี่ยนไหมน่ะ
ข้างหลังก็ติดฟิล์ม
อืมโอเค
อุ้ยเดี๋ยวใส่เคสก่อนโอ้ใส่ยางมาด้านข้าง
ผิดไซส์ผิดไซส์
มันจะมีผิดไซส์ด้วยเหรอ
เฮ้ยได้มาแล้ว
เฮ้ย ฝั่งขวาขวา
สวยงาม
พี่เขาบอกว่าไม่รู้จะ
ฟิวล้วงไปแล้วเหรอ
ไม่รู้จะเยอะเงินตอนไหน
งกทั้งบ้าน
ไม่มีไม่มีอะไร
เนี่ยช่วงชุลมุน
เออตลอดเลยอ่ะไหนขอดูหน่อย อ่ะนี่ได้มาแล้วนะครับของขวัญวันเกิดนะลูกโอเค
ไป
ไปเดี๋ยวน้องฟิวจะซื้อให้อีก
เย้ไปเร็ว ล็อกมันไว้
เอาฉันออกไป
งดคำว่าห้องน้ำ
จากความสัมพันธ์
อ่ะเดี๋ยวน้องฟิวไปดูอะไรต่อฮะ
เนี่ยเดี๋ยวจะเลี้ยงไม่พิมพ์งบห้าร้อย
โอ้โหเงินแม่อีกแล้วดูแม่ยิ้มเด็แม่ยิ้มเจือนมากเลยอ่ะ
เอาตรง อันนี้คือให้พี่คนเดียวหรือว่าหารสองห้าร้อย
หารสองหารสอง
อ่ะไปน้องฟิวบอกว่าเดี๋ยวจะมีของขวัญให้กับพี่ฟิล์มอีกว่างั้น
น้องฟิวบอกว่า
ใช่เหรอ
กลับบ้านกันเถอะ
ไปดูหน่อยแวะแวะแวะ
นี่ นี่เรามาร้านนี้เราจนเราจะเป็นแบบหุ้นส่วนแล้วเนี่ยน้องฟิวยังไงคะ
ไม่รู้ว่านั่งแล้วมันเหนื่อย โอ้ย
เขามีอะไรอีกว่ารหัสเข้าห้องน้ำอีกวะเนี่ย
ไม่มีแล้ว
เอาจริงๆ
จริงๆ อุ้ยหนูอยากได้มอชิชิจังเลย
อันนี้พูดหรืออะไร
พูดให้ฟิล์มซื้อให้
นี่เลยนะพี่ฟิล์มมาว่ามันอะไรเนี่ยดูทรงดูเสื้อ
ใช่
มีอะไรในใจหรือเปล่า
เยอะแยะเอา
ไม่มีเหรอ
ถามคุณนูน
เหรอ
สีฟูนั่นมันลายอะไรวะ
อ่าเป็นไอ้นี่ครับ Anti Social X Mastermind ครับ
เอาฉันออกไป จากความสัมพันธ์นี้สัก
หน้าฟิลทำไมน่าสงสารจัง
ลอยแล้วตอนเนี้ย
ออกซีซี ของตัวเดียว ได้ครับ
อันนี้คืออะไรอะเสื้อ
ใช่ Anti Social Club X Sanrio Hello Kitty and Friend
มันดียังไง
ชอบ Sanrio คือข้างหน้ามันเป็นคิตตี้เพราะว่าถ้าเป็นพวก
อ๋อ
Anti Social Club หลักๆมันก็จะเขียนแค่แบบตีแบรนด์ตัวเองแล้วก็อาจจะมีแบบลูกเล่นเป็นลายอื่น
อันนี้มันเสื้อแนววัยรุ่นเหรอ
ใช่แต่จริงๆ Anti Social มีมาหลายปีแล้วแหละ ก่อนก่อนที่มันจะฮิตพวกสตูซี่ในไทยอีก
เนี่ยนะ
อืม ไม่แต่อันนี้มันสตุ๊ด เมื่อกี้ Anti มีแค่สองตัวนี้นี่สามตัว ขาวดำชมพู
อืม อือหือ
อืม ดูก่อน
อ่ะสรุปว่าตัวไหนตัวนี้ หูฟิลเปเลยเหรอ สุดอ่ะน้องรัก
ไหนไหนลองลองคิดเลขแบบเล่นๆ อันนั้นให้สองมาแล้วสองพันสามใช่ไหมบวกพันแปดโอ้ยให้เยอะแล้วสี่พันหนึ่งแล้วพอแล้ว
เหรอ
พอแล้ว
โอเค
พักผ่อนนะคะทุกคน
นี่น้องๆร้านพี่เป้ก็เหมือนเดิมนะครับรองเท้าเสื้อผ้านะครับมีนะครับผมแวะกันมาได้นะ
ได้
อ่ะสรุปร้านพี่เป้พี่ฟิล์มได้อะไรไป
เช็คตัว ได้เสื้อขอบมาดี้สีเทาลายดำ
อ่า น้องฟิลซื้อให้ใช่ไหม โอเค
อันตัวตกในเล็กน้อยฝั่งโน้น ฝั่งนี้ยิ้ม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 
<laughs> จริงเด้
มีความสุขค่ะในความทุกข์ของ
น้อง <laughs> เฮ้ยเขาซื้อให้แหม่
ใช ถูก
ครับผมตอนนี้เราก็มาอุดหนุนพี่เป้อีกแล้วนะคร
เยั
บนี่ฝากไว้ด้วยร้านเจเลมิกนะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างไม่เป็นทางการ
้
อ่าเป็นแบบผู้สนับสนุนแบบลับ
ก็ของร้านนี้ดีมาซื้อบ่อยนะครับวันกงวันเกิดเราก็แวะกันมาบ่อยนะร้านพี่เป้ก็อยู่ที่เซ็นทรัลพระรามสองนะลองแวะกันมาดูนะครับแล้วก็วันนี้วันเกิดพี่ฟิล์มนะครับ
ใช่
อ๋อมันเกิด
ก็พามา
ค่ะวันเกิดค่ะ
ก็พามากินข้าวนะครับแล้วก็พ่อเองให้เป็น
อ่าฮะ
iPhone นะครับสิบหกไปหนึ่งเครื่องแล้ว
ใช่โอ้ย
ใช่
แม่เองก็
จิปาถะ
อุดหนุน
อ่าจีบา
อ่า ของกินเค้กของใช้นิดๆ
ให้
ใช่แล้วก็น้องฟิวล่ะคะ
หน่อย
เสื้อกับเงินค่ะ
เสื้อกับเงินที่มอบให้นะครับ
ใช่โอ้โห
อุ้ยพี่เป้พี่เป้ให้หมดเลยครับอ๋ออัน <laughs> คุณเลยนะ
โอ้ย
เอ้า
พี่เป้
เฮ้ย พี่เป้
ทำไมรอบก่อนหนูได้ตัวนั้นน่ะ
มา
ไม่ยอม
ไม่เอาก่อน ไม่เพิ่งเอามา birthday พอดีครับ
อ๋อ
มันมันตรงคือ birthday
หนู
อ๋
ไง
โกรธพี่เป้
อ
วัน
ๆแต่
แล้ว
นั้นน่ะมันได้นี้ไปแมวขวัญใช่ไหมลูก
ฟิล์มอะมีสีช็อกโกแลตแล้วเดี๋ยวต้องลุ้นละ
แม่พี่เป้น่ารักตลอดเลยมาร้านนี้คือแบบมาจนจะเป็น
มันหนูจะมีสีเหลืองแล้ว หนูมีสีเหลือง
คนในครอบครัวไปแล้วเนี่ยพี่เป้
อุ้ยพี่เป้ให้ตัวนี้เหรอคะเนี่ย
อืม อันนี้คืออะไรอะครับ
อันนี้มันตรงกับ birthday อ๋อตอนนั้นให้ให้น้องเงินนี้แมวขวักนำ
เออหนูได้สี
ใช่ครับ
โชค
เทา
มันมีความหมายไงครับก็เลยให้
ครับ
อ่าตัวนี้
อ๋อนี้คอ birthday
อ่ามันคอ
ใช่
พี่เป้ให้น้อง
birthday พอดีให้ให้ครับให้ครับ
โอ้ขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอบัคุณครับ
บขอบคุณครับพี่เป้สงสัยต่อไปต้องมาจัดวันเกิดที่นี่แล้ว
เดี๋ยวเป่าเค้กกับพี่เป้เลย
เป่าเค้กนั่งกินข้าวที่นี่
เอา ครับ ฟันขึ้นกระหม่อมครับ
โอ้ขอบคุณพี่เป้ยังลูก
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณแล้ว
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณพี่เป้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ birthday นะครับ
ครับน่ารักมากเลยแม่
ไม่แต่เราก็อุดหนุนกัน
อันเนี้ย
น่ารัก
ตลอด
แต่เราก็ลูกค้าประจำร้านนี้แหละนะ
ขอบคุณครับ
ใช่
ครับมาอุดหนุนพี่เป้ตลอดเลย
มันแก่เหรอเนี่ยพี่เป้รอลุ้น
ละ
ไม่เธออะรอ
เออ
แก่แล้ว
รู้
อ๋อ
เอาแก่เลยเหรอ
จะซ้ำกับเขาไหม
โอเคโอเคโอเคแก่เลยอ่ะ
อ่ะ
หนูมีสีเหลืองแล้ว
เมื่อกี้เหมือนจะได้ปิดคลิปละเหมือนละอีกนิดเดียว
เออ
เอออ่ะมาเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ
เป็นคนใส่ชุดเค้กหนูได้สีเหลือง
ฟิล์มได้สีช็อกโกแลต
พี่เป้บอกอะไรก่อนอยู่ๆวันเกิดเอ้าโดนเฉย
ให้ให้เอา
ให้น้องนะให้น้อง
ให้น้องให้อยู่แล้ว
เอ๊ะ
เออโอเคขอบคุณครับ
ครับ แต่คนเนี้ย
แอบแบบว่าอุดหนุนกันลับ
คนนี้ได้แมวขวางไง
ใช่พี่ฟิล์มบอกว่ามีอุดหนุนลับๆด้วย
ๆใช่ฟิล์มอะชอบชอบทักไปถามของ
ครับมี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  ทักมาสั่งของ
ครับ
หนูรับรับ
อ่ะมาเดี๋ยวมาดูกันนะ
อุ้ยไม่กล้าสองสีเลยอ่ะ
ดู
สีม่วงไม่สวย
เฮ้ย
เนี่ยเป็นตัวเค้ก้
อันนั น
เออน่ารัก
ใช่ครับ
ใช
เป็นบลูเบอร์
เลย
่
รี่
ใช่
โอเคครับผมวันนี้ก็มาจัดงานวันเกิดให้พี่ฟิล์มนะเดี๋ยวนี้ไม่ได้จัดที่บ้านแล้วแม่มากินมาเที่ยวมาช็อปมาใช้แล้วก็มาอุดหนุนพี่เป้ด้วยนะครับก็ฝากไว้ด้วยร้านเจลลี่มิกนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เป็นพี่ชายที่น่ารักคนหนึ่งเลยนะครับอ่ามาอุดหนุนก็ได้ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา Happy Birthday
บ๊ายบายครับขอบคุณครับ
พี่ฟิล์มด้วยนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย